เจ้าหน้าที่นะ เทศกิจเขตบางเขนคือเลิศมาก เอาไปร้อยคะแนนเต็ม รวบเลย มอเตอร์ไซค์นะ อืมเขาเดินข้ามทางทงทางเท้านะ กับรถฉ่ำ ตรงบ้านฉันเนี่ยนะ ไม่มีตำรวจโผล่มาเลย ไม่มีสักคน คอนโดฉันเนี่ยอยู่ตรงนี้ค่ะ บี ที เอส ปู่เจ้าติด บี ที เอส คอนโดติด บี ที เอส นะ พอเลี้ยวรถออกมานะ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม มอเตอร์ไซค์ย้อนศรจะไปบิ๊กซี ตลอด แล้วบางทีเนี่ยนะขับรถออกมาจากคอนโด ฉันก็ชะลอนะ ชีซิ่งมาเลยค่ะกับทางเท้าย้อนศรมานะ บนทางเท้าฟุตบาทเธอนึกออกว่า ย้อนมาเสร็จปุ๊บ มองหน้าฉันค่ะ บางทีชูน้องชูนิ้วด่าอีก ฉันงงมากเลยว่า เอ๊ะ ตกลงเราผิดหรือเขาผิดวะ รถเนี่ยมันห้ามย้อนศร แล้ววิ่งบนทางเท้านี่มันผิดซ้ำผิดซาก ตำรวจไม่โผล่ กล้องไม่ติด สมัยก่อนเขาเอาอะไรมากั้นรู้ไหมเป็นเหล็ก เพื่อไม่ให้แบบว่ารถมาวิ่งผ่านตรงฟุตบาทได้ เธอชีไปร้องเรียนค่ะ ให้เอาออก เลิศไหม อืม ฝากไว้ด้วยนะคะ สภ.สำโรงเหนือ ฝากไว้ด้วยนะคะ นายกอบจ.นันทิดาแก้วบัวสาย นายกตู่ นายกตู่ นันทิดาแก้วบัวสาย ฝากมาจัดการหน่อย ย้อนศรนะ แล้วดึกๆ มา direct sale กันฉ่ำ อืม นึกว่าละครที่อิงฟ้าวราหะเล่น ยืนกันฉ่ำเลย direct sale นะ หน้าคอนโดฉันเลย เดี๋ยวว่างฉันรีวิวให้ดู direct sale หน้าบิ๊กซีเนี่ย ดึกๆมาละ ตั้งโต๊ะพลาสติกกัน ขายกันฉ่ำนะ โบกรถโบกโบกโบก แต่ไม่เป็นไร ก็ไม่อันตรายเท่าไหร่ หากินได้ เมืองไทยแบบ สบายสบายอยู่แล้ว แต่อีอีที่น่ากลัวคือรถย้อนศร มอเตอร์ไซค์วิ่งบนทางเท้า ฝากคุณแม่นันทิดาแก้วบัวสายดูหน่อยนะคะ อีกสองปีเลือกกันใหม่ แม่ลงไม่ลงไม่รู้ แต่แม่มาดูก่อนตอนนี้นะ แม่นะ